สวัสดีครับ ท่านผู้ว่าการทุกท่าน เราได้วางแผนที่จะอัปเดตเกมเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์จุดหกสี่ เบิกโรงสู่ฤดูหนาว ในอีกไม่กี่วันนี้ก่อนการอัปเดต คุณสามารถดาวน์โหลดข้อมูลล่วงหน้าผ่านอีเวนต์เพื่อรับรางวัลต่างๆ เราขออภัยสำหรับความไม่สะดวกใดๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากการดำเนินการในครั้งนี้ครับ เราจะส่งรางวัลไปให้คุณเพื่อเป็นการชดเชย เมื่อการอัปเดตนี้เสร็จสิ้น โดยเซิร์ฟเวอร์จะหยุดให้บริการประมาณ สาม ชั่วโมงในระหว่างการอัปเดต สำหรับการอัปเดตใน patch นี้จะประกอบด้วย ห้า ส่วนหลักนะครับ ซึ่งเราจะมาดูส่วนแรกกันก่อนเลย ส่วนที่ หนึ่ง จะเป็นชุดอีเวนต์วันคริสต์มาส ในกิจกรรมพิเศษนี้ เราก็ได้มีการเตรียมกิจกรรมย่อยๆมากมาย ให้ท่านได้ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสุดพิเศษนี้กัน โดยเข้าไปที่ประกาศ แล้วก็จะเห็นตรงอีเวนต์เทศกาลครับ มาเริ่มที่อันแรกนะครับ นั่นก็คือ รสชาติของโลก เยี่ยมชมบาซาร์แห่งความครึกครื้น เพื่อลองเมนูอร่อยที่โลกต้องเสิร์ฟ ให้ท่านได้ร่วมทำภารกิจ เพื่อสร้างตำราอาหารขั้นสุดยอด ต่อมาจะเป็นซุปเปอร์รถลากหิมะ ใช้ดวงดาวระยิบระยับเพื่อตกแต่งรถลากหิมะของคุณมาใช้ และรับรางวัลมากมายครับ กิจกรรมที่สาม ดวงดาวระยิบระยับ จะเป็นการทำภารกิจรายวันถึง เจ็ด วัน โดยท่านสามารถเข้าไปเล่นเกม และทำงานที่กำหนดให้เสร็จสิ้น เพื่อรับรางวัลประจำเทศกาล กิจกรรมที่สี่ ของขวัญฤดูหนาว ทำให้ราตรีฤดูหนาวแจ่มจรัสไปด้วยดวงดาว โดยภารกิจเกี่ยวกับการเก็บทรัพยากร เพื่อสะสมดวงดาวระยิบระยับ เพื่อแต่งรถลากหิมะ และแลกรับรางวัลครับ กิจกรรมที่ห้า จุดสูงสุดแห่งอำนาจ รับอำนาจเพื่อชิงตีเมืองใหม่แก่กล่อง กิจกรรมที่หก การฝึกอาวุธ ท้าทายปรมาจารย์โลหะ เมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้น ด้วยทุกการต่อสู้ ลองดูว่าคุณจะอยู่ได้นานแค่ไหน และกิจกรรมที่เจ็ด การปะทะของพายุ ล่องเรือไปตามสายลม และเกลียวคลื่น และออกเดินทางครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง คราวนี้เราจะเลื่อนหน้าจอลงมาเพื่อเจอกับส่วนที่สองครับ นั่นคือ ทัวร์นาเมนต์หุบผาอาทิตย์อัสดง หุบผาอาทิตย์อัสดงใหญ่ยักษ์เป็นสักขีพยานขึ้น และลงของดวงดาวและแสงเงาโลก เตรียมตัวสำหรับการต่อสู้เพื่อความรุ่งโรจน์กับนักรบที่ยอดเยี่ยมที่สุดของอาณาจักรทั้งหมด รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ในทัวร์นาเมนต์หุบผาอาทิตย์อัสดง คุณสามารถเข้าไปในหุบผาอาทิตย์อัสดง และต่อสู้กับผู้ว่าการจากสี่อาณาจักรในภูมิภาคเดียวกัน สอง แต่ละฤดูกาลของทัวร์นาเมนต์จะเริ่มในวันจันทร์ และมีระยะเวลา สาม สัปดาห์ได้แก่ หนึ่ง สัปดาห์สำหรับรอบก่อนคัดเลือก หนึ่ง สัปดาห์สำหรับรอบหลัก และ หนึ่ง สัปดาห์สำหรับการจัดแสดงของแชมเปี้ยน สาม กฎการต่อสู้ในทัวร์นาเมนต์จะเหมือนกันกับหุบผาอาทิตย์อัสดง หมายเหตุ ทัวร์นาเมนต์หุบผาอาทิตย์อัสดงจะเปิดให้เล่นกับอาณาจักรในฤดูกาลเตรียมพร้อมเท่านั้นนะครับ โปรดตรวจสอบหน้าอีเวนท์ที่อัปเดตแล้วสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ส่วนที่ สาม การปรับปรุงฤดูกาลแห่งการพิชิต ตามรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง เพิ่มข้อความยืนยันเมื่อใช้ไอเทม teleport ในอีเวนต์อาณาจักรที่สาบสูญ ข้อความดังกล่าวจะปรากฏหากคุณใช้ไอเทม teleport เพื่อ teleport ตนเองไปที่อาณาเขตของสมาพันธ์อื่น สอง เพิ่ม buff คมดาบไปที่หน้าแรกของความรุ่งโรจน์ในอดีต ด้วย buff คมดาบ หากกองทหารของคุณโจมตีกองทหารศัตรูด้วยขั้นหน่วยที่ต่ำกว่า กองทหารของคุณจะได้รับบาดแผลสาหัสน้อยลงมาก โปรดทราบว่า buff นี้ใช้ไม่ได้เมื่อโจมตีหรือป้องกันเมืองนะครับ สาม เราจะเริ่มการคำนวณ คะแนนระยะไกลของผู้ว่าการ
Queen by title,
ประกอบด้วย
but in deeds a king.
การโจมตีระยะไกลจะทำให้หน่วยได้ รับ บาดเจ็บเล็กน้อย
As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
เท่านั้น อย่างไรก็ตาม หากคุณสามารถฆ่าหรือทำให้หน่วยของกองทหารศัตรูได้รับบาดเจ็บสาหัส เช่น กองทหารระยะใกล้ ขณะที่คุณกำลังโจมตีศัตรูด้วยกองทหารระยะไกล คุณจะได้รับคะแนนระยะไกล คุณสามารถตรวจสอบคะแนนระยะไกลในปัจจุบันในส่วน สถิติการฆ่าของโปรไฟล์ของคุณ คะแนนระยะไกลของคุณจะคำนวณแยกจากคะแนนการสังหารของคุณ ทั้งนี้คะแนนระยะไกลนี้จะคำนวณในอาณาจักรที่ได้ปลดล็อกฟีเจอร์รูปขบวนเท่านั้นนะครับ และ สี่ เพิ่มร้านเหล้าออทาดและร้านเหล้าคนแก้ต่าง หากคุณได้รับสถานะออทาดหรือคนแก้ต่างในอีเวนต์อาณาจักรที่สาบสูญ คุณจะได้รับอนุญาตให้เกณฑ์ผู้บัญชาการที่ร้านเหล้าที่เกี่ยวข้องกัน และก่อนที่คุณจะเริ่มเกณฑ์ คุณสามารถเลือกผู้บัญชาการที่ต้องการเพื่อเพิ่มโอกาสเกณฑ์พวกเขาได้ครับ ส่วนที่ สี่ ข้อปรับปรุงอีเวนต์มือใหม่ หนึ่ง เพิ่มอีเวนต์พิธีกำเกิดใหม่ ในช่วงอีเวนต์ คุณสามารถรีเซ็ตผู้บัญชาการที่มีในพิธีกำเกิดใหม่ได้ หนึ่ง คน เมื่อรีเซ็ต skill level และพรสวรรค์ของผู้บัญชาการ ทรัพยากรทั้งหมดที่ใช้ในการอัปเกรดผู้บัญชาการจะส่งกลับไปที่คลังของคุณในรูปแบบไอเทมครับ ฟีเจอร์นี้ใช้งานได้สำหรับตัวละครสร้างใหม่เท่านั้นนะครับ สอง หน้าของอีเวนต์วีรบุรุษหวนคืน ได้ถูกปรับสมดุลครับ เพื่อให้การแลกเปลี่ยนตราแห่งความภักดีง่ายขึ้น การปรับปรุงเหล่านี้กับอีเวนต์มือใหม่ จะมีผลสำหรับอาณาจักรใหม่ที่เปิดหลังการอัปเดตนะครับ และก็มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นคือส่วนที่ ห้า เรื่องของความเปลี่ยนแปลงอื่นๆ ประกอบด้วยการเปลี่ยนแปลงดังนี้ครับ หนึ่ง ในอีเวนต์วิกฤตเซโรลีเอฟเฟของจุดอ่อนของสกินที่เหลือถูกปรับ ตรงนี้ท่านสามารถเข้าไปดูที่รายละเอียดเพื่อตรวจสอบอีกครั้งนะครับ สอง อาณาจักรที่ถูกปลดล็อกฟีเจอร์รูปขบวน การรีไซเคิลอาวุธยุทธภัณฑ์ได้ถูกเพิ่มประสิทธิภาพครับ สาม ในอนาคตในการรักษาความเท่าเทียมในการเล่นที่เท่ากันในอาณาจักรที่สาบสูญ เราจะหยุดความก้าวหน้าในการก่อสร้าง การฟื้นฟู หรือสูญเสียของความทนทาน และเวลาคูลดาวน์ในการดับไฟไหม้อาคาร ทั้งหมดชั่วคราว ทุกครั้งที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทั้งนี้การเพิ่มประสิทธิภาพนี้จะทำงานหลังการอัปเดตแล้วเสร็จนะครับ สี่ เพิ่มโหมดตำนานสำหรับอีเวนต์ต่างๆ รวมถึงบทลำนำของเอียน วิกฤตเซโรลี และการฝึกอาวุธ ซึ่งปลดล็อกได้โดยการทำโหมดปกติของแต่ละอีเวนต์ให้เสร็จ โดยโหมดตำนานจะเปิดให้เล่นกับอาณาจักรที่ไปถึงนอกฤดูกาลสองฤดูกาลขึ้นไป และตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการอัปเดตแพทนี้ ร่วมแสดงความเห็นได้ที่คอมเมนต์เพื่อบอกให้ทีมงานเราทราบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ